เดี๋ยวจะมาทำส่วน body ตรงกลาง body นะที่เราจะทำก็คืออาจารย์ก็เขียนเป็น text แล้วกันนะครับ เราใช้ text ปกติแล้วกัน อาจารย์จะสร้างไว้อยู่ตรงประมาณนี้นะครับ อาจารย์ตั้งเป็น Online Creative Community Online Creative Community ชุมชนนะของการแบบแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์กันบนโลกออนไลน์ โอเค ก็จัดตรงนี้ก็คือจัดได้เลยเนาะ จะขนาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็ปรับได้เลยนะ เป็นคอนเทนต์ของเราเองนะ คอนเทนต์ของเราจะขนาดประมาณเท่าไหร่ก็ค่อยๆปรับครับ โอเค อาจารย์ไว้ประมาณนี้นะ เป็นคอนเทนต์เนาะ ก็ปรับตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ ปรับตามความเหมาะสม โอเค อันนี้อาจารย์อาจจะเอาแบบเป็น regular แล้วกันเนาะ เบาๆบางๆหน่อยนะครับ เบาๆบางๆ หรือใครต้องการเข้มก็ใส่เข้มได้นะครับ อ่ะ อาจารย์ปรับอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็เทคอีกอันนึง การกดเทค ตรงนี้เป็นเทคถัดไปเนาะ อ่า เทคอีกอันนึงก็คือตรงนี้ อันนี้ใส่เป็นโดยใครแล้วกันนะ ก็ใส่ชื่อเราเองนะครับ ใส่เป็นโดยใคร อันนี้คือดีไซน์ได้เต็มที่เลยเนาะ อันนี้อาจารย์ขอปรับเป็นตัวเล็กหน่อยนะ เพราะจะไว้เป็นเบาๆข้างล่าง เบาๆข้างล่างไม่ต้องเด่นมาก โอเค เบาๆ สีนะครับ อาจารย์จะเลือกเป็นสีขาวแล้วกัน สีขาวแบบปกติ โอเค ประมาณนี้นะ อาจารย์ก็ลากไว้ตรงนี้นะครับ ลากตรงนี้ อ่ะ ใหญ่นิดนึง สักประมาณสามหกแล้วกัน โถใหญ่ไปนะ อ่า โอเค อาจารย์ปรับอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้เราปรับ ปรับได้เองเลยนะครับ หลักๆเนาะ ปรับได้เอง หรือว่าจะแก้เลขแก้อะไรตรงนี้ก็ freedom นะครับ ตรงนี้อาจารย์ดันขึ้นไปนิดนึง อ่า โอเค ช่องไฟสวยงามนะครับ โอเค ตอนนี้แล้วก็สร้างเสร็จเนาะ เดี๋ยวจะทำการดึงตัวของไอคอนเข้ามานะครับ ไอคอนที่ใช้ก็คือเราใช้ไอคอนที่เป็น เอส วี จี แล้วกันเนาะ นิยมใช้เป็น เอส วี จี แบบนี้สมมติว่าอาจารย์จะเอาอีเมล จะก็พิมพ์อีเมล กด enter ไปเว็บนี้นะครับ เอส วี จี repo ดอท คอม ก็จะมีตัวไอคอนให้เต็มเลย เราสามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยเนาะ ข้อดีของ เอส วี จี คือมันเป็นไฟล์เวกเตอร์เนาะ มันเป็นเวกเตอร์ zoom in เข้าไปแล้วเนี่ย ก็คือ ก็คือภาพไม่แตกนะ zoom in ไปแล้วภาพไม่แตก ได้เนาะโอเคนี่ก็ไปเลือกมันมีหลายอันนะหรือเป็น Facebook เป็นอะไรเงี้ยหรือว่าอื่นๆก็ได้ครับก็จะมีให้เราเลือกในหลายอันอันนี้อาจารย์ก็คือดึงมาจากตรงนี้เนาะ Facebook YouTube Twitter Instagram อะไรก็ว่าไป ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับโอเค ให้เราไปทำการดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะอาจารย์ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วแล้วก็อาจารย์จะลากเข้ามาใส่เลยนะครับ ก็อันแรกคือเดี๋ยวจะใส่อีเมลก่อนก็ลากอีเมลเข้ามาเลยแล้วปล่อยปั๊บโอเค เอส วี จี เนาะอันนี้ก็ปรับปรับ ไอคอนให้เหมาะสมตรงนี้คือแล้วแต่รูปเนาะแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยน ใส่สีของรูปได้ครับใส่สีของรูปสีของรูปก็คือตรงเนี้ย เราเลือกอยู่แล้วใช่ปะตรงเนี้ย ตัว select color ก็เปลี่ยนเฉดสีรูปได้นะจะเอารูปอะไรก็เอาสีอะไรเนาะตามความเหมาะสมของเราเลยหรือตามหน้า interface ของเราอะว่า interface ของเรา background สีอะไร ในนี้ก็ soft ๆแล้วกันอาจารย์ขอแบบขาวๆไปแล้วกันสบายๆ นะครับโอเค อันนี้จะเป็นโซนของที่เป็นตัวโลโก้เนาะเดี๋ยวจะใส่โลโก้ไปเรื่อยๆให้ครบแล้วกัน อ่ะอันนี้หนึ่งรูปแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่รูปถัดมาก็เอาเป็น Facebook แล้วกัน นะจัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการ มันคืองานศิลปะเนาะในการทำการออกแบบ โอเคเอาประมาณนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็เอาอาจารย์ขอเฉดขาวหมดเลย โอเค รูปถัดไปก็เป็น YouTube แล้วกัน เราก็เลือกเอาไอคอนมาเนาะไอคอนมาใส่ แล้วก็ปรับนิดนึงครับ ปรับนิดนึงโอเค ให้มันพอเหมาะให้มันดูสวยอะ อ่ะ มีไว้กึ่ง โอเคตรงนี้ก็สีขาวเช่นเดียวกัน ถัดมาก็เอา Twitter นะครับ โอเค ตรงนี้คือไอคอนวางอะไรก็ได้เนาะอันนี้จารย์ขอ mock up ให้เราเห็นภาพเนาะว่าโอเคมันคือการแต่งหน้าเว็บนี้แค่หนึ่งหน้าเองเนาะ ค่อยๆไปเนาะเพื่อจะให้เคลียร์ concept เคลียร์ไอเดียแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสิ่งที่เราดีไซเนอร์ตรงเนี้ยดีไซน์ตรงเนี้ย มาขึ้นรูปเป็น developer สร้างเป็นตัว coding เนาะ programming ขึ้นมานะครับอ่ะตัวอาจารย์จัดวางอยู่ประมาณนี้ ก็ใส่สีครับ ป๊าบสวยงามโอเคปะ เราก็สร้างตรงนี้ นะครับโอเคตรงนี้ถ้าเราต้องการให้มันแบบดูก่อนเนาะถ้าเราเลือกทั้งหมดเราปรับอะไร ตืดโอเค มันก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้ให้ครึ่งหนึ่งเนาะแต่ความจริงก็ไม่ต้องตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะเพราะตรงเนี้ย ให้ขอบล่างมันชิดดีกว่ามา ดูก่อนเนาะ ปึ๊บ โอเค ก็จะขอบสี่เหลี่ยมเนาะ หรืออันนี้คือ feeling ตาปกติแล้วกันอาจารย์ขอเซตแบบปกติแล้วกัน เซตตามสายตาเราดีกว่า อ่ะ โอเค ประมาณนี้ อ่า ดังนั้นเราก็จัดช่องไฟ อะไรให้เรียบร้อยเนาะ ตัวช่อง grid ที่เป็นคอลัมน์เนี่ยก็เป็นสายตาที่แบบเส้นนำสายตาที่ช่วยให้เราแบบ วางความสมดุลเนาะของเว็บเราซ้ายขวาได้ ก็อันนี้อาจารย์ขอปรับแค่ตามความเหมาะสมแล้วกันที่ที่เราใช้ตามนุษย์ช่วยดู ให้มันดูแบบโอเคเหมาะสมห่างกันพอประมาณ โอเค อ่ะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเนาะก็ ใส่ข้อมูลก็เทคเหมือนเดิมอาจารย์ใส่เทค นะ เทคเนาะก็อันนี้ก็ใส่เป็นอีเมลตัวเอง โอเค อันนี้ก็ใส่อีเมลตัวเอง ตัวใหญ่ไปนะ ลดนิดนึงนะ ก็ใส่ข้อมูลเท่านั้นเองครับ ใส่ข้อมูล นะ เอาสักประมาณ สิบแปด ได้ไหม สิบแปด จืด อ่า โอเค ก็ใส่ข้อมูลตัวเองนะครับ อันนี้ใส่เป็นอีเมล โอเค พออาจารย์ใส่เสร็จเนาะ อาจารย์ก็มาไว้ตรงกลาง นี่ แล้วก็โอเค สีใช้เป็นฟอนต์สีขาวแล้วกัน ได้เข้าธีม โอเค ที่เหลือนะ ก็เช่นเดียวกันครับ เราจะกดเลือกตรงนี้ แล้วกด Ctrl C Ctrl V หรือ Command C Command V ก็ได้เนาะ แล้วก็เอาออกมาอีกตัวหนึ่ง ฟอนต์จะได้มาด้วยกันไง อันนี้ก็ใส่ของ Facebook นะครับ YouTube Twitter อาจารย์ก็ใส่ชื่อ ของ Account อาจารย์ไว้ โอเค เสร็จปุ๊บนะ ก็จัดเรียงเหมือนเดิมครับ จัดเรียงนี้จะปรับได้เนาะ ตาม feeling อะ ตามความเหมาะสมแล้วกัน นะครับ ให้มัน ให้มันได้พอดี อ่ะ ค่อยๆปรับ หรือถ้านี้ใหญ่ไปสัก สิบหก ดีกว่า สิบหก เบาๆ ไม่ได้มีช่องไฟเยอะขึ้น อ่ะ สิบหก โอเค อันนี้ก็ใช้เอียงมานี่หน่อย อืม นะครับ โอเค อันนี้ค่อยๆปรับทีละจึง ทีละจึงนะครับ งานดีไซน์อะเนาะ แล้วก็โอเค Copy ต่อเนาะ Copy มาใส่ให้เรียบร้อย นะครับ โอเค ก็ Copy มาใส่เรียบร้อย โอเค อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้อาจารย์ก็ใส่ข้อมูลเนาะของตัวเองอะไรเรียบร้อยเนาะ อันนี้จะเป็นแบบ Contact อะเนาะ Contact ว่าเราต้องการติดต่อเรา โอเค ผ่านช่องทางเหล่านี้ นะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ข้อมูลของเราเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมเนาะ ทำ grouping ไว้ grouping ของอาจารย์ตรงเนี้ยก็ ทำ grouping ได้เลย นะครับทำ grouping ได้เลย grouping ตรงนี้ก็กรุ๊ปตรงนี้เลยเนาะเป็นหน้าเป็น contact แล้วกันอาจารย์ group contact ตั้งแต่จุดนี้ ไปกรุ๊ปถึงนี่เลย โอเคปะกรุ๊ปตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ ไปเลือกที่ select group selection group เสร็จตรงนี้จะใช้เป็นตัว contact โอเค contact เราจะได้รู้หมวดไง ได้เนาะ contact ส่วนตรงนี้ สอง อันความจริงอาจารย์จะรวมเป็นอันเดียวเลยก็ได้เนาะ รวมเป็นอันเดียวเลย อาจารย์ก็กรุ๊ปตรงนี้ต่อแล้วกันนะครับ อาจารย์ขอกรุ๊ปสองอันนี้เนาะ จะได้ดูง่ายเนาะ ก็ group selection อันนี้อาจารย์เขียนเป็น content แล้วกันเนาะ content content โอเค ตรงกลางเป็น content เราก็ group content สองอันนะครับทำเสร็จก็กดล็อกเลย ล็อกเลยก็ได้ ล็อกเลย ถ้าเราไม่แก้เนาะ ถ้าแก้ค่อยมาปลดล็อกเนาะ ดังนั้นพออาจารย์ล็อกเสร็จตรงเนี้ยเคลื่อนไหวไม่ได้ละ เคลื่อนไหวไม่ได้ละ โอเค ตอนเนี้ยเราดีไซน์เรียบร้อยแล้วในแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วน เวลาเราสร้างเว็บเนาะหรือสร้างแอปพลิเคชันเนี่ยครับ ตอนจัดวาง layout จัดวางส่วนต่างๆเนาะ ก็พยายามจัดวางให้ grouping อ่ะ ให้กรุ๊ปมันเป็นส่วนๆ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ในการเขียนเว็บไซต์เนาะ มันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ